ขึ้นชื่อว่าของไทย จะเป็นผลงานชิ้นไหนก็โด่งดังแทบทุกอย่าง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิมาพูดถึงมวยไทย มวยไทยเป็นอีกมวยประเภทหนึ่งเนาะพี่น้องที่บรรดาประเทศอ้อมข้างต่างก็นิยมชมชอบ บ่ว่าจะเป็นกัมพูชา ลาว เมียนมา แม้แต่ประเทศจีน แถวญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือชาวยุโรปก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับมวยไทย เพราะว่ามวยไทยก็เป็นอีกมวยประเภทหนึ่ง สามารถป้องกันตัวและก็ต่อสู้กับศัตรูได้เนาะพี่น้อง สำหรับมวยไทยที่ผ่านมาก็บ่ค่อยได้นิยมชมชอบจากชาวต่างชาติ บ่ว่าจะเป็นทางยุโรปพอปานใดเนาะพี่น้อง หลังๆมา หลังจากที่พี่น้องชาวไทยเพิ่นได้ปั้นหรือว่ามีสปอนเซอร์ในการสนับสนุนหลาย ก็เฮ็ดให้มวยไทยโด่งดัง แล้วก็เป็นที่นิยม โดยเฉพาะแม่นรางวัลในการชกเนาะพี่น้อง หลายคนก็สามารถร่ำรวยได้มาจากการได้รับรางวัลหรือผลงานจากมวยไทย บ่ว่าจะผลงานชิ้นใดก็ตามเนาะพี่น้อง สำหรับอยู่ฝั่งไทย จะเป็นนักร้อง นักรำ หรือว่าศิลปะอื่นๆ ถ้าว่ามีความโดดเด่น ก็สามารถเฮ็ดให้ชีวิตตัวเองพลิกไปรวยได้ในพริบตาเนาะพี่น้อง มันขึ้นกับสปอนเซอร์ที่เพิ่นพร้อมที่จะสนับสนุน ก็มีหลายเหตุผลเนาะพี่น้อง ที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจเกี่ยวกับมวยไทย สิมีจั่งใดหรือสิเป็นจั่งใด ก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง มวยไทยก็เป็นฟีฟ่าอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยให้ความสนใจมาก เป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจของประเทศไทยและรู้จักกันมาถึงทุกวันนี้ มาดูเหตุผลชาวต่างชาติให้ความสนใจมวยไทยกัน มวยไทยเป็นฟีฟ่าต่อสู้ที่มีรูปแบบสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับหรือการรุก ก็มีท่าทีดูสวยงาม ถือว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่ง เราสามารถใช้หมัด เท้า เข่า ศอก ได้ทั้งหมด ซึ่งอาวุธของมวยไทยถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงได้เลยทีเดียว แต่ละท่าก็มีความสวยงามมากที่แตกต่างกันไป และยังเป็นฟีฟ่าที่ดุเดือดมาก เพราะฟาดนิดหนึ่งก็อาจหน้าแตกโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเหตุผลนี้จึงทำให้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่รักการต่อสู้มาสนใจมวยไทยกันมากขึ้น ถือว่าเป็นฟีฟ่าที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้พูดได้ไม่เต็มปากว่าคนไทยเป็นที่หนึ่งของมวยไทย เพราะตอนนี้ชาวต่างชาติที่เก่งกว่านักมวยไทย ก็เริ่มมีให้เห็นมากขึ้น เพราะฟีฟ่ามวยไทยไม่ปิดกั้นคนสนใจ ใครที่สนใจก็มาเรียนได้ ซึ่งเหตุผลนี้จึงทำให้ชาวต่างชาติที่รักการต่อสู้หันมาสู่ใจเฮียนกัน พอได้เฮียนก็อยากจะลองวิชาเลยไปขึ้นชก พอได้ขึ้นครั้งหนึ่งทำให้ติดใจ ไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะ คนที่รักก็ต่อสู้ พอได้ขึ้นชกมวยไทยแล้วเชื่อได้เลยว่าต้องติดใจกันทุกคน ถึงแม้มันจะเจ็บมากและค่าตอบแทนก็น้อย แต่การต่อสู้กับคนที่เก่งกว่า หรือคนที่ชอบอะไรแบบเดียวกัน มันคือความสุขที่รักการต่อสู้ ซึ่งตอบได้เลยว่าคนที่ไม่ชอบเขาก็มองพวกเราบ้า แต่กับคนที่ชอบการต่อสู้ ถึงถามว่าคุณชอบฟีฟ่าอะไร เขาก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ชอบมวยไทย มวยไทยมีเอกลักษณ์ที่เด่นก็คืออาวุธและท่าทางที่ใช้ในการต่อสู้ ซึ่งมีรูปแบบไม่เหมือนแบบอื่น ซึ่งอาวุธแต่ละอย่างที่ออกมานั้นล้วนแต่อันตราย โดนทีมีสลบคาเวที ซึ่งปัจจุบันนี้คนที่ใช้ตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น ชาวต่างชาติก็เริ่มใช้ได้เหมือนกัน ยังไงยังไม่เท่าคนไทย เพราะการศอกการเข่ายังสู้คนไทยไม่ได้ ซึ่งอันนี้แหละคือไม้เด็ดของมวยไทย เป็นอาวุธที่คนไทยใช้แล้วมีประสิทธิภาพมาก เพราะชาวต่างชาติยังใช้ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ซึ่งสองอาวุธนี้เป็นการใช้ระยะประชิด ซึ่งชาวต่างชาติเป็นนักมวยที่ใช้หมัดและเตะขา เวลาขึ้นชกชาวต่างชาติก็พยายามใช้อยู่ในระยะที่ตัวเองชกได้ แต่พอคนไทยได้เข้าไปล็อกคอตีเข่าเมื่อไหร่ เป็นอันเสร็จทุกอย่าง ซึ่งสิ่งนี้ชาวต่างชาติยังเลียนแบบไม่ได้ ถึงแม้จะเรียนมาแต่ลักษณะบางอย่างก็เลียนแบบไม่ได้ จึงทำให้มวยไทยยังเป็นอาวุธที่คู่คนไทยตลอดไป ນັ້ນກໍແມ່ນຄວາມສົນໃຈຂອງມวยไทยต่อสายตาชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง ກໍຖືວ່າแน่นอนอยู่เด้ เท่าที่บ่าวสมจิตเคยดูทีวีวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง มวยช่อง 8 เนาะ ช่อง 7 ก็มี ช่อง 3 ก็มี แล้วก็ช่อง 5 ก็มี ถือว่าเพิ่นปั้นแต่งมาแต่ດົນนานแล้วมวยไทย มวยไทยก็บ่หมายความว่ามันสิเป็นมวยที่โด่งดังมาแต่อดีตพอปานใดเนาะพี่น้อง แม้จะเป็นมวยต่อสู้ในสมัยสงคราม วัดความสามารถของนักต่อสู้ ถ้าว่าเฮามีวัฒนธรรมอยู่แล้ว เฮาบ่เสริม บ่ปั้น บ่แต่ง บ่เป็นจิตหนึ่งใจเดียวในการโปรโมทสิ่งของที่เฮามี มันเฮ็ดให้ สิ่งของดังกล่าวกะเงียบๆ แล้วก็ด้อยค่าไป แต่ว่าพี่น้องชาวไทยเป็นคนที่ชอบโปรโมทสิ่งของที่มีภายในประเทศเพิ่นจนแทบจะดังทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นมีเนาะ เป็นจิตหนึ่งใจเดียว แล้วก็พร้อมที่จะโปรโมทสินค้าบ่ หรือว่าวัฒนธรรมของดีๆ จากบ้านเพิ่นให้ชาวโลกได้รับรู้ จนว่าแต่ละชิ้นแต่ละอันที่เพิ่นโปรโมทแทบจะติดอันดับโลกเกือบทุกอันเนาะพี่น้อง ยกตัวอย่างเป็นมวยไทยนี่ว่าช่องทางหลักๆ เพิ่นเสนอข่าวเกือบทุกช่องทาง ชาวต่างชาติได้เห็นแล้วก็ชอบ มวยนี่ก็มีหลายประเภท บรรดาประเทศอ้อมข้างก็มีมวยไผมวยมันเนาะพี่น้อง เป็นมวยในการต่อสู้ แต่ยังบ่โด่งดังเท่ากับมวยไทย เพราะว่ามวยไทยเพิ่นมีสปอนเซอร์หลาย ก็ยอมรับ สมจิตก็ได้เบิ่งผ่านทีวีเนาะพี่น้อง ก็มีชาวต่างชาติเพิ่นมาเฮียนมวยไทย มาฝึก มาชกอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้อง แต่ว่าหมัดเด็ดๆ ดีๆ นี่ ยอมรับอยู่ว่ายังเสียพี่น้องชาวไทย นักมวยชาวไทยกับนักมวยชาวลาวนี่ก็สิออกหมัดคล้ายๆ คือกัน คนลาวหลายๆ คนก็ชอบมวยไทยเนาะ ก็ข้ามไปต่อสู้ ก็ได้รับผลสำเร็จหลายคนเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนเอเชีย เป็นต้นแม่นคนลาว คนไทย หรือว่าคนขแมร์ เป็นคนที่ชอบกินข้าวเหนียวเนาะ นักมวยชอบกินข้าวเหนียว ก็เฮ็ดให้ซี้นหันมีกำลังเหื่อแฮงได้ดี แล้วก็สามารถออกหมัดได้ดี ซึ่งว่าเป็นข้อเสียเปรียบให้ชาวต่างชาติที่เพิ่นกินข้าวจ้าวหรือว่าข้าวสวยเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นข้อมูลดีๆ ที่บ่าวสมจิตเอามานำเสนอในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ถือว่าพี่น้องชาวไทยมีความคิดเห็นข้อใดอยากเพิ่มเติม อยากประกอบส่วนก็สามารถประกอบส่วนได้พี่น้อง สำหรับข้อมูลในนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ส่งมาให้เนาะพี่น้อง บ่าวสมจิตก็มานำเสนอเนาะพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ นอกจากคนไทยแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับมวยไทยในปัจจุบันนี้นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี